ครับ ครับพี่น้อง เฮาสิมาหา อีส หยังนี่ โจ๊ก ต้าวฟิล์มก็คือน่าจะหายแล้วนะครับ อันนั้นใครแน่
ไป ไป ไป
ไปลงนรกซะเถอะที่รัก ฉันจะลงโทษ
อะไร
ช่างไม่ได้แล้วประกาศมา
อย่าง
อ้าว พี่จอยเห็นสิ
ไหน
ใช่ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วครับ เศร้าไข่อะ
กะสิเซาตัวได้จับกล้องถ่ายคลิปได้กะสิมีฤทธิ์มีเดชแล้ว
จับกล้องถ่ายคลิปได้ก็มีฤทธิ์มีเดชแล้ว
อันนี้บ่มีไข่อะ ค้ำคิงอันนี้บ่มีไข่
เมื่อยกับยัน
ไม่คิดว่าจะได้เจอดูไอ้นั่นทุกวันเลย เขาเรียกอะไรนะ คลิปหรืออะไรอ่ะ
คลิป
ดูทุกวันเลย
เจอเตยล่าสี่เพลงอันนี้บ่ได้ขึ้นน้ำมูลซ้ำแล้วเนาะ ว่าตีเตยล่าตีสี่เนาะ
สี่เพลงอีหลีเลย
ตื่นขึ้นมา เอ้า เขาเจ้าตีกันบ่ จิมยังไม่ถามเขาอยู่ เห็นในไหนก่อนเขาเลิกแล้วพะนะ
มันได้ยินแต่เสียง
บ่ได้ขึ้นเตยล่า วันนี้บ่ได้ไปขึ้นเลย
หน้าพี่ปอแบบฉ่ำมาก
อ๋อ มาแต่กล่องนี้ฟังพี่ แล้วมือมาจับ
เออ ผอมมากเลยอะ จริงๆ ในกล้องดูผอมมาก
ตัวจริงก็ผอม
ตัวจริงก็ผอม เหลือแต่กระดูก
อ๋อ คือมีนม แม่ลุงกับแม่แก้ม
แค่นี้ไหม
แม่ลุงกับแม่แก้ม
อยากซื้อก็ไปสั่งเอาใหม่จ้า
ต้องซื้อแล้วแหละ iPhone 15 น่ะ เนาะ
เอาเงินไหนซื้อ
เออ ทำไมซื้อตอนเนี้ย
เนี่ย
ทุกคนเขามีกันหมดแล้วอะ ทุกคนเขาใช้แบบ iPhone 15 กันหมดแล้ว ต้าวฟิล์มทำไมแบบบัฟขนาดเนี้ย ก็ต้องซื้อแล้วปะ
ซื้อแล้วนะ
ปาท่องโก๋กรอบกรอบมึงเอง ปาท่องโก๋กรอบมาก
ต้องซื้อแล้วนะ 15
อุ๋งอิงทำไม
หมดซะก่อนช่วงนี้
อุ๋งอิงทำไมกินเยอะจังอ่ะ เริ่มเหนียงเริ่มออกแล้วนะ
ท้องแห้ง
อุ้ย
นึกว่าแล้วก็จะซื้อแบบ มันคือของน้องเป็นเหนียงถูกหลายเดี๋ยว
มันออกกระโดดละหนู
ออกกระโดดละดีละ
ออกกระโดดละ
มันออกกระโดดละหนู
เอาซ้ำนี่ล่ะ พอดีแล้ว
กำลังงาม กำลังมีหน้ามีนวล
ม้วนอิงไปใส่
เออ หมอนไปใส่แม่ แม่หมอนบ่สำบายบ่ลงหมอนไปแล้ว น้ำดื่มบริการเองนะคะ ดื่มฟรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาก็เปิดแฟลช
โจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ขิงครับ
เครื่องในครบนะ
ครับ
ของหนูไม่ใส่เครื่องใน
ไม่ใส่เครื่องใน
อยู่นั่น
เอานี่แม่ เปิดนี่แม่ ก๊อกนี่แม่ลูก ก๊อกนี่แม่
เอา เกิดอะไรขึ้น เปิด ล่าสุดเปิดได้บ่ได้เดี๋ยวนี้ เมื่อเปิดฝาบ่ บ่หันน่ะ
เปิดฝา
บ่หันเปิดฝาแม่
ก็แม่นไง อันนั้นขึ้นเนาะ บ่หันเนาะ ไงฝาขึ้น
หมุน มันกำลังหมุนไง
หมุนก็ได้ แล้วก็ตักเอา
เอาเด้อ ผู้ใดสิเอาน้ำเด้อ สิบริการ
มี ไม่ได้ อุ้ย จะบริการน้ำแม่ ตัวที่สี่ที่แบบมีบริการอีหลีตัวนี้
ค่าบริการเด้อ เป็นหยัง
เขาปิดแฟลชจังใดนี่ ปิดแฟลชยังไงอะทุกคน
ปิดไม่ได้ค่ะ มันต้องไอ้นี่ มันต้องหยุดคลิป
ค่าบริการพอนนท์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันแฟลชไม่ได้แยงตาเรา แยงตาคนอื่น
ตาเหลือมมาเนาะ
อ๋อ พนนท์หายไปแล้ว พนนท์หายแล้ว หาลอยหนาเวที
อันนี้ไม่ต้องเปิดแฟลชเลย
ใส่แก้ว
เอามาเทียบกันสิ
ไม่แก้มก็ต้องไปใส่
ต้องใส่อยู่ ต้องใส่มากเลย
ย่าทวด อุ๊ย ย่าทวดมาแล้ว
ทวดมาแล้ว
ย่าทวดมาแล้ว ย่าทวดสวัสดี
โอ้ย ผมเนี่ยอยู่นะ ต้นแรงอยู่นะ
โอกาสให้
อยากกินต้มเสื้อหนู
แม่แก้ว แม่แก้วสนใจหลัง
เอาไม่แก้วสนใจหลัง สนใจสู้
ใจอีกแล้ว
แกจะมีกระบอกได้ไปยัง